ดู record อยู่ จุดพัดลมเหรอ มีคนแปลกๆด้วยนะอยู่พัดลมด้วยลิ้นอะ ใครก่อนเขาก่อนใช่ไหม ว้าว เอาจริงๆนะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ เล่นเซตนินจาเล่นคู่กับดาบอย่างเดียวครับ หรืออาวุธที่แบบให้ damage แรงๆอะ แต่ถ้ามาเล่นแบบเนี่ย ปากกาแบบเนี้ย มันไม่ work เลยอะจริง อันนี้พูดตรงๆนะ ไม่ work เลยอะ อุ้ยเขาได้ turn ก่อนใช่ไหมเมื่อกี้ เล่นนินจาก่อนก็ได้นะ มันตัวปัญหา ตัวมันปัญหา ตัวมันปัญหามากนะ พูดตรงๆอ่ะ เราว่าเราบินไปโป๊กได้ไหมวะ น่าจะได้มั้ง เราน่าจะบินไปโป๊กได้มั้ง หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ ว่าจริงๆบินไปโป๊กได้วะ เอาจริง แต่คงไม่แตกหรอกมั้ง เลือด 12,000 เนาะ ได้ 120,000 อ่ะ เทิร์นหน้าเราน่าจะแซงแล้วล่ะ อาจจะได้ turn ก่อนมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ เรียบร้อยดิเพื่อน อยู่ห่างกันทำไม รีบลงเลย น่าจะแตกมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ หรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว โหถ้าสองชั้นน่าจะแตกอ่ะ เนี่ยไม่ทันจริงๆอ่ะ ยุงก็เยอะนะในห้องอ่ะ เชี่ย ตาใครวะ อ๋อใบนี่สวยเลย เฮ้ยตัวเองไม่ติดเหรอ จัง เราโดนใบด้วยเขาก็โดนด้วยเรียบร้อยเลยสวย สวยเลย เราก็โดนด้วยวะ โคตรแรงว่ะ เฮ้ยอยู่ในระยะนี่ใช่ไหม ชิบหายแล้วโดนล็อกขาด้วย ล็อกขาจาก skill อะไรวะ เดินไม่ได้วะ ผมน่าจะโดน damage ด้วยนะ หนูกับเปดิโลตัวไหนเล่นกับดาบดีกว่า ผมให้เป็น หนูนะ เฮ้ยบั๊กเหรอ เฮ้ยบั๊กเหรอวะ เรียบร้อยดิเพื่อน เรียบร้อยดิเพื่อน ตกปะ ไม่ตกว่ะ บั๊กนี่ว่า บั๊กนี่ว่า ชิบหายแล้วบั๊ก Oh no ว้ายไม่ตาย ตายเปล่าวะ ตายไหม ได้เทิร์นต่อด้วย ไอ้สัตว์บั๊ก What บั๊กได้ไงวะ